ค่ะ สวัสดีค่ะ คืออยากจะคุย อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพุทธนะคะ เพราะว่าเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศไทย ซึ่งดิฉันเป็น พุทธศาสนิกชนบุคคลหนึ่งที่อยากจะสืบศาสตร์ และเอื้อเฟื้อในแนวทาง ต่อ การสืบสันดาน เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสันดานในด้านดีนะคะ แนวคิดในส่วนตัวเนี่ย มันเกี่ยวข้องอย่างไรกับสัญชาตญาณการเป็นมนุษย์เรานะคะมันเกี่ยวข้องในสังคม ทั้งตัวเราและบุคคลอื่น คือเกี่ยวกับ เรื่องโลภะโมหะโทสะสามอย่างเนี่ยที่มีอยู่ในมนุษย์เนี่ยทุกๆคนมีนะมากน้อยแตกต่างกัน โลภะก็คือความละโมบคือความไม่รู้จักพอ มันจะเกี่ยวข้องกับ พระพุทธนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเหมือนกันโลภะโมหะโทสะ โลภะเกี่ยวกับพระพุทธโมหะเกี่ยวกับพระธรรม โทสะเกี่ยวกับพระสงฆ์ พระพุทธก็คือมีความสำคัญกับจิตใจนะ ก็คือการดับทุกข์ เรื่องเหตุและผล แล้วก็การแบ่งปันเกื้อกูลก็คือน้ำจิตน้ำใจ ก็คือการผูกมิตรไมตรีข้อนี้สำคัญก็คือการรู้จัก สืบความสำคัญสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งที่ดีงาม ผูกมิตรไมตรีก็คือการ ความอบอ้อมอารี การสื่อสารการรวมกันเป็นหมู่มิตรการสร้างสังคมอะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วส่วนโมหะก็คือความโกรธ ความโกรธคืออารมณ์ เกี่ยวกับพระธรรมพระธรรมคือคำสั่งสอนมันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ คือการอบรมบ่มเพาะน้ำจิตน้ำใจของมนุษย์เราให้แตกต่างจากความเป็นสัตว์ที่หยาบกระด้างให้อ่อนโยน แล้วก็การสร้างสติ ให้มีปัญญาการที่เรามีสติไม่พอนะคะต้องมีปัญญาด้วย สติอย่างไรปัญญาอย่างไรนะคะ สามก็คือการสร้างคุณค่าภายในตัวเราเอง เรามีสิ่งที่ดีเรื่องจิตวิญญาณหรือพระธรรม คนที่มีพระธรรมเนี่ยจะมีคุณค่าภายในตัวเองโดยออโตเมติกเลยค่ะ สร้างความสัมพันธ์ให้กับตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเราเป็นบุคคลที่เป็นธรรมมีความเป็นธรรมสูง ข้อสุดท้ายคือโทสะ คืออารมณ์โกรธเกรี้ยวนะคะโทสะคืออารมณ์ฉุนเฉียวอะไรพวกนี้นะคะเกี่ยวกับพระสงฆ์ พระสงฆ์ในสังเกตพระพุทธ พระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ที่เราที่ ใส่บาตรตักบาตร นั้นเรียกพระพุทธรูปนี่ค่ะ แล้วก็พระสงฆ์นะคะ เป็นพระสงฆ์ เทศนาต่างๆนะคะ ให้เราได้ตระหนัก เป็นภาษาชั้นสูงเป็นภาษาทางด้าน จิตมนุษย์นะคะเกี่ยวข้องกับพันธะของมนุษย์มนุษยศาสตร์ ก็คือแรงกระตุ้นภายใน แรงกรรมภายในความปรารถนาของมนุษย์เราไม่ว่าการกระทำทางด้านจิตใจเราจะเป็น คิดดี กรรมดีคิดชั่วกรรมชั่วปรารถนาสิ่งใดๆ ถูกผิดประการใดแรงพลังต่างๆจะกระตุ้นคิดอย่างนี้ถูกอย่างนี้คิดอย่างนั้นไม่ถูกอย่างนั้น มันจะมีเหตุเป็นผล ตอบรับกันในภาวะ เพื่อหาจุดที่สมดุลที่สุดในการที่แสดงความคิดออกมาอะไรเงี้ย ก็คือแรงปรารถนาใดๆทั้งหลายแหละเกิดจาก สัตว์ คือความเป็นสัตว์ของเราพวกมนุษย์สัตว์ หมาหมูม้ากาไก่พวกนี้ถ้าเรียนรู้เรื่อง ภาษาได้ก็จะทำนองมนุษย์นะคะ แรงบุญปรารถนาวาสนาของเราเหมือนกัน แรงบุญคือแรงบุญวาสนาของเราก็คือ เราเป็นบุคคลที่มีความทะเยอทะยานสูง มีความพร้อมในการที่จะกระตุ้นสิ่งแวดล้อมในตัวเราเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการในทำนองนี้นะคะ ถูกผิดประการใดชี้ทิศทาง คุณธรรมหรือไม่คุณธรรม อะไรทำนองนั้นช่วยเตือนเราเรื่องสติ ให้เรารู้ค่ารู้คุณรู้เห็นสิ่งต่างๆก่อนที่จะเกิดการตัดสินใจ ประพฤติปฏิบัติไปในทิศทางไหนอะไรทำนองนั้นนะคะ สาธุ พระพุทธคือ 1. การดับทุกข์ 2. การแบ่งปันเกื้อกูล 3. การผูกมิตรไมตรี พระธรรมคือ 1. การอบรมเพาะบ่มน้ำจิตน้ำใจ 2. ให้สติมีปัญญา 3. สามารถสร้างคุณค่าภายในตัวเราเองได้ พระสงฆ์คือหมายถึง 1. แรงกรรมแรงปรารถนา 2. แรงใดๆอันปรารถนาจากจิตสำนึกจากตัวตนเราจากความเป็นมนุษย์จากนิมิตของเรา 3. แรงบุญวาสนา อันเกี่ยวแก่กับ บุญญาธิการอันเกี่ยวแก่ สาระอันมีแก่เรา โดยสติปัญญาภูมิปัญญา และพื้นฐานของพลังงานชีวิต